วิธีปอกทุเรียนครับเราก็ปอกให้มันเหมือนกับปอก มะพร้าวไปเลยครับ
เฉาะมะพร้าว เราเฉาะมะพร้าวนะคะ
เราถนัดเฉาะมะพร้าวครับ
ลูกไอ้ลูกใหญ่ๆ ที่น้าดอนเอามาวันนั้นนะ แงะง่ายกว่าอีกนะ
ไม่มันเหนียวแล้ว อย่าถามหาความสวยงามกับเรานะคะ มันอาจจะหมุนอุ้ยปุ้ยนะคะ
เออให้มันออกอย่างนี้นะดี
โอ้เหนียวมากเลย
เหนียว เล็กๆเหนียวเหนียว มืออาชีพค่ะมีดสาม เล่ม
ปอกทุเรียนมีดสามเล่ม
เล่มอยู่นะ
เอาผู้ใหญ่อยู่เนี่ย ผู้ใหญ่นะคะ
หมดแล้ว
หนึ่งลูกเหรอ อันนี้หนึ่งลูก
กล่องพัสดุมาส่งนะคะ เราก็ CF ทุเรียนมานะคะ เป็นทุเรียนหมอนทองต้าวจิ๋วนะคะ ทางร้านบอกว่า น้ำหนักประมาณ 3-4 โลนะคะ ก็จะได้ประมาณ 2-3 ลูกเล็กๆนะคะ บางคนก็ได้ 2 ลูก บางคนก็ได้ 3 ลูก อันนี้พัสดุมาส่งแล้วนะคะ กล่องก็มีรอยขาดนิดนึงมันหนักนะคะ แต่ข้างในก็ส่องเห็นเป็นทุเรียนเลย ตอนนี้กลิ่นออกแล้วนะคะ เราต้องแกะแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาลองชั่งน้ำหนักกันดู ตึง ไม่เอาชั่งเลยชั่งทั้งลังเลย ยกยาก
กดยัง
นี่นะคะน้ำหนักอยู่ที่2.8 กิโล ใช่ไหมเนี่ย2 โล 8เนาะเราจะมาแกะแล้ว กล่องก็มีสภาพเยินนิดหน่อย
เย็นค่ะ
เพราะว่าอาจจะบรรทุกมา หนัก
เขียนว่าอะไรอ่านเลย
ห้ามโยนระวังแตก
ไม่แตกอะค่ะจะได้32ลูกเองแล้วกล่องขนาดนี้
ดูสิคะมานะคะนี่ค่ะ1 2มีทุเรียนอยู่ทั้งหมด2หน่วย แบบนี้นะคะ ไหนลองเอามาชั่งเป็นหน่วยสิ
กดนะ
ต้องกดใหม่ไหม
กดสิกดให้ศูนย์ขึ้นอ่ะ
ศูนย์แล้วดิ
ศูนย์อย่างเดียวใช่ไหม
ลูกนี้โล3อ่ะลูกนี้โล 3
โล จะบอกว่า โล2
โล3ลูกนี้ พอๆกันนั่นแหละ โล2โล2ครึ่ง โล2ครึ่งนะคะโอเค
โล 5โล6 2 โล
2 โล2โล5
2โล
2โล5 2โล6
2โล 5
เอาทำเป็นสามเหลี่ยมดูก่อนแต่ว่าได้กลิ่นของลูกไหนไม่รู้แหละแต่ต้องทำสามเหลี่ยมก่อนเพื่อความชัวร์ ว่ามันเละไหม <laughs> แต่เป็นผูอ้วนๆดีนะ
อืม
น่าจะสุกแล้วเป็นยุบๆแล้วเปลือกอะ เย็นน้อยจะกี่เป็นเหนียวเหนียวเนาะโอ้เปลือกเอาเข้าไป2 โลแล้ว
อืม
เอามีดออกค่ะ
เละ
ไป
เละ
<laughs> นิ่มแล้วค่ะปอกค่ะ
กดแล้วนิ่มเลยฮะ
ปอกเลยค่ะ ไหนไอ้นี่ไอ้สามเหลี่ยมลูกนั้นให้ดูหน่อย
สามเหลี่ยมทองคำ
ได้มา2 ลูกนะคะ
ถูกแล้วตัวเหี่ยวหมดแล้วไอ้นั่นน่ะ จอดรถอยู่ฝั่งนู้นมาเปิดประตูหน้าบ้านกลิ่นหึงเลย
<laughs>
มองกลิ่นอยู่ตรงไหน
น้องนะทุเรียนที่ <laughs> แสดงว่ากล่องต้อง โอ้เอาลงไปอีกเด้ เอ้านั่นเละแล้วนะ ยังไม่ทำอะไรเลย
สุกนะ
สิคะ ได้อันนี้ได้อ่ะได้โอเค
โอ้สุกแล้ว
อ่ะอันนี้ วางอันนี้วางอันไหนก็ได้ ลูกแรกผ่านไปนะคะนี่ได้1 2 3 4ได้5 เม็ด แล้วก็มีเม็ดเล็กๆน้อยๆกินไป6 เม็ด
โอ้ยอันนั้นไม่เรียกเม็ดหรอก
จ้ะ
5 เม็ด
อันนี้อันแรกนะคะ อันแรกได้4 ขีด 5 ขีด
ไม่ถึงหรอก
4 ขีด
5 นี่
4.9 4.9 ค่ะอันนี้นิดนึง
โอ้ไม่น่าจะเนื้อ
เนื้อดี นะ เนื้อโอเคกว่านะ
อืม
เนื้อแบบไม่เละลูกนั้นมันเนื้อเละ
น่าจะ
แต่อันนี้ลูกที่ตอนแรกไม่ใช่หรอตอนแรกเล็กกว่าอีกนะที่จิ้มอ่ะ
นี่อ่ะ
เละกว่าอีก
อันนี้ง่ายหน่อย
อืม
ขี้หายเนี่ยห่วงอีกลูกนึง โอ้แต่ลูกนี้มันเล็กอะคน
ลูกนี้เล็กกว่าไงที่ลูกว่านะ
ตรงแต่ที่หึงหึงอะลูกนี้
อืม
นะปอกมาหึงโอ้แต่ลูกมันใหญ่
แต่ว่าเละแล้ว ชิมสิ เงียมเละ <laughs> เกือบจะเป็นปลาร้า
หวานอยู่
เกือบจะเป็นปลาร้าไง เออได้ละนี่
มันปอกง่ายหน่อยลูกนั้นโหเหนียว
จึง
งาม
งามอยู่อันนี้นะแต่ว่าสิเละบ่ อ่ะพอดีคือถ้าไม่ปอกวันเนี้ยไม่ได้กินอ่ะ
กินไม่ได้แล้ว พรุ่งนี้กินไม่ได้
ต้องปอกวันนี้
ไม่ใช่นะดันไปตัดทุเรียนนะ
ได้หรือยังของเราดอน อันนี้ยิ่งเละ ภูเล็กภูน้อยก็อยากมีอยู่นะ กินไหมเละ
กินดูดิ
แล้วแต่มันน้อยๆเนาะ มี <laughs> แอบมีอยู่น้อย
ไม่น้อยนะมักไม่ลูกเล็กลูกน้อยนะ
ๆ <laughs> อันนี้ไม่ได้ไม่อร่อยหรอก <laughs>
<laughs>
อันนี้
ลูกนี้น่าจะหวานกว่าลูกนั้น
โอ้โหอัน ตอนพวกไงได้ฟูน้อยๆนึงอันนั้นได้ฟูใหญ่
มัด
อันนั้นไม่มีแล้วเหรอ นี่นะคะ เปลือกค่ะ
เปลือกมากกว่าตะกี้
นาแล้วแข็งค่ะ อันนี้นะคะทุเรียน2ลูกเราได้1กล่อง ก็
ก็ได้เยอะอยู่นะ
พอได้เนื้อมันนะเนื้อมันได้หลายเพราะว่าเนื้อมันจะได้อยู่ ปกติเอามาเนื้อจะไม่ได้เลย <laughs> เราซื้อมานะ เนาะแต่ละรอบไม่ค่อยได้เนื้อหรอก อันนี้ก็เหมือนแก่นะไม่แก่อยู่นะเนาะ ก็ได้อยู่
มันแก่อยู่ ลูกนี้มันขาว
เอาชิมลูกนี้สิแม่
ชิมนี่เนี่ยมันก็ไม่รู้เรื่อง มันจะหวานไม่หวาน
ชิมอันใหญ่ไอชิมอันเล็กๆเนี่ยบ่งาม
เละๆเนี่ย
ดี อะไรขนาด YayNoi ชิม
งอม
หวาน
ไปทำข้าวเหนียว
งอมเลยค่ะถ้ากินวันหลังนี้ก็จะงอมเลย
อืม
เป็นปลาร้าหรือยังอ่ะยังใช่ไหม
ถ้าคนไม่ชอบนะ
เละ
กินไม่ได้ เนี่ย ก็โอเคหวานอยู่
แต่ก็มีความหวาน โอเค
กินได้
พอได้ ปิดคลิปจบ